โค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินในเดือนเมษายนรับวงเงินแบบจุกๆ สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาท และที่สำคัญทั้ง 2 กลุ่มนี้วงเงินเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชี และก็กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ใครบ้างได้รับสิทธิ์เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ แจกเงินรอบสุดท้ายเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเงินหมื่นเฟส 2 กลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐในการรับเงิน 10,000 บาทนะคะ การจ่ายเงินสดโค้งสุดท้ายถือว่าเป็นรอบสุดท้ายจริงๆแล้วค่ะคุณผู้ชม 28 เมษายน 2568 นี้รอบเก็บตก ใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ก่อนที่จะพลาดสิทธิ์ชวดสิทธิ์แล้วก็อดรับเงินหมื่น เพราะว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายรอบเก็บตกแล้วจริงๆนะคะคุณผู้ชมประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนในกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน 10,000 บาท เป็นเงินสดในส่วนของเฟสที่ 2 ล่าสุดนะคะ กรมบัญชีกลางโดยทางกระทรวงการคลัง รัฐเตรียมจ่ายเงินสดในวันที่ 28 เมษายน 2568 นี้ ซึ่งในส่วนของใครที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการเงิน 10,000 บาทเฟสที่ 2 ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วก็ได้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ในส่วนของทางกรมบัญชีกลางตอนนี้มีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารมีประมาณ 30,000 กว่าราย ที่โอนเงินไม่สำเร็จ แล้วก็บางคนไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็จะมีการจ่ายเงินรอบสุดท้ายครั้งสุดท้ายในวันที่ 28 เมษายน 2568 นี้ เพราะฉะนั้นฝากประชาสัมพันธ์ถึงผู้สูงอายุทุกๆท่านที่ได้รับสิทธิ์นะคะ แล้วก็มีการดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วก็ผูกบัญชีแล้วนะคะ ให้เข้าไปตรวจสอบสถานะที่แอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วก็มีการประกาศรายชื่อแล้วก็ผลที่จะโอนเงินแล้วค่ะคุณผู้ชม เข้าไปที่แอปพลิเคชันทางรัฐกดปุ่มตรวจสอบสถานะในการลงทะเบียน แล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือกดยืนยันรหัส OTP ระบบก็จะแสดงผลในการสิทธิรับสิทธิประโยชน์ในการรับเงิน ใครที่ขึ้นสถานะว่าผูกบัญชีพร้อมเพย์รอการโอนเงินร่วมแสดงความยินดีด้วยท่านจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินในวันที่ 28 เมษายน 2568 ส่วนใครที่ขึ้นสถานะว่ายังไม่ได้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะคะ ให้ท่านไปติดต่อยังทางธนาคารเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับเงิน ซึ่งรอบสุดท้ายที่จะมีการจ่ายเงิน 28 เมษายน 2568 หากไม่ไปดำเนินการโดนตัดสิทธิ์ และก็ถือว่าท่านไม่มีความประสงค์ในการรับเงินหมื่นในเฟส 2 ครั้งนี้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นฝากเตือนแล้วนะคะคุณผู้ชมช่วงสุดท้ายในการจ่ายเงินจริงๆนะคะสำหรับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้วันที่ 30 เมษายน 2568 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดง คุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้ประกันตน ผู้ประกันสังในกลุ่มผู้ประกันตนนะคะสำหรับการรับเงินสงเคราะห์บุตรในส่วนของประกันสังคม 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนสูงสุดอยู่ที่ 3 คนอยู่ที่ 3,000 บาท เพราะฉะนั้นค่ะผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา -19 คุณสมบัติเป็นผู้ประกันตนนะคะ จ่ายเงินสมทบครบ 12 เดือน ภายในระยะเวลา 36 เดือนต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็เป็นบุตรที่อายุไม่เกิน 6 ปีบริบูรณ์ก็จะได้รับเงินนะคะ ในส่วนของการเพิ่มอนุมัติจากทางครม.แล้วเป็น 1,000 บาท ในวันที่ 30เมษายน 2568 นี้ค่ะคุณผู้ชมสองเรื่องเด่นที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เตือนแล้วนะคะ อัปเดตตารางการจ่ายเงินโค้งสุดท้ายในเดือนเมษายน คลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ